นิมนต์โต๊ะสอง อ่าโต๊ะสองยังไม่มีเลย นิมนต์นะครับนิมนต์นะครับ อ่า นิมนต์โต๊ะสองนะครับ อ่านิมนต์โต๊ะสอง อ่าโต๊ะสองยังว่างนะครับอ่า โต๊ะสองยังว่าง อ่า จะได้ ทำพิธีนะครับ
อ่าเดี๋ยวมนต์นิมนต์มานั่งกระจายกระจายทุกโต๊ะเลย โยมจะได้ชื่นใจว่าทำอาหารมาครบหลายอย่างนิมนต์นะครับตรงไหนแน่นๆนิมนต์ตรงนี้ พระพระพระสุนทรมานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้มาขยับมาตรงไหนมีห้าลูกขยับขยับมา เออโต๊ะเนี้ยโต๊ะ เอ่อ ตะแก้ว หลวงตะแก้ว ไปนั่งตรงนู้นไปนั่งนู้นตรงนู้นว่างเยอะตรงนี้แน่นแล้วไปไปไปนิมนต์นิมนต์ เอาไม่เป็นไรไปนั่งเลยเป็นไรเป็นไรไปไปไปนิมนต์นิมนต์ไปนั่งนั่ง
นั่งนั่งดีกว่ามั้งผมว่า
ยังยังว่างสงบทำวาจาสงบเตรียม เข้าสู่พิธีการทางศาสนาสืบต่อไปเชิญโยม
ครับตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับตั้งอกตั้งใจเตรียมตัวนะครับกับพระรับศีลพร้อมกันนะครับ อิมินา สุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับสาธุสาธุมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสราเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปีมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปีสังฆังสร อิมานิมายังพันเต อัตตานิ ตะปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ อัตตานิ ตะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง อิคารตัง อิตายะ สุขายะ
สาธุ รับโยมหน่อย โยมยกหน่อย
ช่วยกันประเคนตามโต๊ะได้เลยนะครับ
จ้าจ้า ยกสักอันหนึ่งยกยกลอยสักอันนะโยม ยกให้ติดกันเลยอ่า
เชิญโยมผู้ชายผู้หญิงประเคนพระคุณเจ้าได้เลยจ้า เพราะว่าอาหารตั้งบนผ้าอยู่แล้ว นะให้พระคุณเจ้าจับผ้าแล้วก็โยมยกภัตตาหาร ข้าวหวานอย่างละจานแล้วก็ยกไม่พ้นแล้วก็วาง อ่า อ่าประเคนเรียบร้อย
เอาไปเขียนเนี่ย
กระเจี๊ยบกับชามะนาวค่ะ
ก่อน ว่าชาวตำบลบึงนาง เอาคนขับรถโอ้มานี่เลย ขับรถมากินนี่เลยนั่งนี่เลยเออมานั่งตรงนี้เลยนั่งแล้วนั่งแล้ว เออ อ่าอ่ะ อันนี้อันนี้นี่นี่ อันนี้อันนี้จาน จานข้าวโอ้โอ้ขอโทษที อ่า มา อ่ะยอมมามามา อยากจะทานข้าวแล้ว กินข้าวกัน แล้วอีกทีไม่ว่ากัน เออเออ เออ กินข้าวทุกวันยอม